สบายดีสบายดี เอฟ ซี อันเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันกับสองสาวไทยสาวลาวเซโนเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาสิเดินทางไปที่มุกดาหารเนาะทุกคนเนาะคือที่สาวไทยได้อันอธิบายไปในคลิปก่อนๆว่าเฮามีรุ่นเนาะว่าเฮาสิไปไสแต่มื้อนี้ก็สิมาบอกทุกคนเลยว่าเฮาสิเดินไปมุกดาหารเนาะเพื่อไปกวดสุขภาพตัวเองเนาะสาวไทยก็ได้เจ็บตาเนาะแล้วก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีของเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้สาวไทยจำนวนหนึ่งเพื่อไปรักษาตัวเองเนาะ
แม่น
แล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดี เพิ่นให้เฮาอาศัยไปนำรถเพิ่นเนาะทุกคนเนาะเฮาก็ได้ติดรถเพิ่นไปนำเนาะก็มากับอ้ายสาวไทยนะสองคนเลย
อืม
สบายดีพี่น้องสายลมถิ่นเชโนเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้องบ่าวสุกบรรณา
คือไม่เหมื่อยเนาะ <laughs>
เมื่อยเมื่อย
มาว่าตื่นแต่เช้าเนาะ
<laughs> ตื่นเช้าซื่อๆ
ตอนนี้เป็น
ธรรมดามันตกนี้มันดักไม่ดัก
ตอนนี้เป็นเวลาจักโมงนะ
แปดโมงปลายพี่น้อง
อืมแปดโมงปลายแล้วเฮาออกมาตั้งแต่เจ็ดโมงปลายเนาะเจ็ดโมง
เดี๋ยวไป
อืม
ปลายๆเฮาก็ตอนนี้ก็ได้ถึงชั่วโมงแล้วที่เฮาเคลียร์เวียกในตอนนี้หั้นนะ เดี๋ยวสาวไทยกับบ่เคยไปหมุกดูว่าไปเคยบ่เคยไปไทยจ้าเถื่อพี่น้องเอ้ยก็รู้สึกตื่นเต้นตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วก็เกียมเครื่องตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วแล้วก็นอนก็บ่ค่อยหลับพี่น้องเออใจหันอยู่มุกเลยนะ
อืม อืม
เออตัวยังอยู่เซโนอยู่นะฝันว่าตัวเองขี่รถอันขี่รถไปอันประเทศไทยนะพี่น้อง
อืม อืม
<laughs> ไปไทยครั้งแรกบ่
อืมไปไทยครั้งแรก
อืมแน่
รู้สึกยังไงไปไทยครั้งแรกรู้สึกยังไง
อือหือรู้สึกตื่นเต้นนะเดี๋ยวนี้หาตื่นเต้นบ่ฮู้ว่าไปเฮาบ่เคยเห็นภาพบรรยากาศอยู่พุ่นจักเทื่อแหละเออบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะก็คือสิงามกว่าบ้านเฮาหั้นแหละ
โอ้ อ่า อืมอืม
เออผู้อ้ายเพิ่นเคยไป
เอาไปเบิ่งกันไปเบิ่งกันอ้ายบ่เคยอ้ายมีแต่เคยฮอดเท่านี้แหละ
อืม
อืมฮอดแถวนี้
มาส่งหมู่ส่งครูส่งพี่น้องเนาะ
อ๋อ โดยโดยโดยอ่ะเราไปติดตามนำกันตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะว่าสิเป็นแนวใดเนาะ
แม่น
สบายดีอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็
สิพาไปกินชาบูไปยังเซเว่น
โอ้
<laughs> ตอนนี้เรากำลังขึ้นครัวเนาะพี่น้อง
อ่าคอนเทนต์เซเว่นเด้บ่เคยไปเซเว่นเด้
สิไปอัน สิไปไทยครั้งแรก
เซเว่นอยู่ลาวกำลังมาแรงเด้ต้องไปเซเว่นแล้วเบิ่ง
โอ้เซเว่นสิเบิ่งว่าเซเว่นไทยกับเซเว่นลาวคือกันบ่
แม่นแม่น
แต่เฮาเฮาก็บ่สามารถเปรียบเทียบได้เพราะว่าเซเว่นอยู่อยู่นครหลวงแม่นบ่
<laughs>
แม่น
แต่ว่าเซเว่นอยู่สาขาสะหวันนะเขตยังบ่มีแม่นบ่
ยังบ่มียังบ่มีเพราะว่ามีอยู่นครหลวงกับสาขาแรกเพิ่นว่าเนาะอ่าพี่น้องฝั่งลาวก็ไปหลายพี่น้อง
อ่า
ตอนนี้ก็กำลังข้ามขัวพี่น้องอ่า
ว้าว
โอ้ลืมใส่ไมค์กันสั่น
ถูกว่าพี่น้องถูกว่า
บ่ตุบี้ก็
ยูทูบเบอร์เต็มรถเราเลยนะมื้อนี้เนาะ
เราก็เคย
สมัคร
<laughs> มีแต่ยูทูบเบอร์
เอ่อเราเคยข้ามขัวไปพี่น้อง
มีคนถ่ายคลิปทุกคน
เขาจะเปิดอยู่คนละ
นั่งรถข้ามขัวไป
อืม
สั่น
ว้า
อืม
ว
ฝนกำลังตกค่ะพี่น้องอ่าคะแนนว่ามันบ่สสมูทกะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องบริษัทเกิดบริษัทไม้กันสั่น
สาวไทยก็ได้มาครั้งแรกเนาะ แล้วก็เคยฮักก็เคยข้ามขัวมานี่แหละ เคยเห็นแต่ในเขาถ่ายลงในโทรทัศน์ในโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อ
น้ำขึ้นเนาะ
เออ ฝนตกหนัก
น้ำขึ้นได้น้ำขึ้นน้ำล้นคลอง
ดูน้ำพี่น้องเยอะแยะมากมายเลยน้ำ
ตกลงไปนี่ก็จักสิว่าจังได
อืม ผู้ใดอยู่มุกดาหารกะเม่นบอกสาวไทยแหน่เนาะบางเทื่อสาวไทยไปแบบว่าบังเอิญเห็นสาวไทยแหน่เนาะ เออฮ้องกันแหน่คันจื้อเนาะจนได้ผัดว่าตัวจริงกับในรูปบ่คือกัน <laughs> บ่ตรงปกผัดว่าบ่จื้อได้สาวไทย
ตอนนี้เรากำลังเดิน
ตัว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 จริงคือแบบว่าออกออกคำๆสิตัวนี้
เออตัวจริงคือออกคำๆ
ตัวเนี้ย ขาว
ค่ะเอ้าโทรศัพท์
เออยัง
เขาเอิ้นเขาเอิ้นขาวก่ำ
ยัง ปากกา
ขาวคือเขากำนี่เพราะ
เออ เออขาวคือเขาก่ำนี่
เขาเป็นคนมีเสน่ห์ตัว สาวไทยกับสาวกึ่มสีผิวเดียวกันนะพี่น้อง
ตอนนี้กำลังจะเดินทางทุกคน
คนแบบ
สีสีผิวต่างประเทศเฮาหาสีผิวอินเตอร์เฮา
ดำแดง
หนุ่มๆต่างประเทศอันโอ้หมักร้ายและผิวแบบนี้เนาะ
เออ
ว้าว
บืดและ
สิได้เป็นสะใภ้ต่างประเทศแหละเนาะ
บรรยากาศดีมากพี่น้อง
หนุ่มฝั่งไทยก็สิมักอยู่บ่เนาะคนสีผิวแบบสีเนาะเออยันว่ามักคนขาวๆคือบ่าวโตบี้
ผิวน้ำผึ้ง
โอ้ยปกติก็ไม่ได้ขาวพี่น้องเลย
<laughs>
สลับกันเลยเป็นตัวบีเป็นผู้ชายเพราะว่าขาวขาว
เออ <laughs> ป่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งภาพบรรยากาศนั่น ตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮา
ปุ๊บเนาะพี่น้องจะ
เพราะว่าเราสิถ่ายไลฟ์บ่ได้ตอนนี้ก็
กำลังข้ามสะพานอยู่
เบิ่งเนาะ
ไปหมูกระทะ
อ๋อ
เที่ยวได้นี่
โดย โอ้เป็นหาดเป็นเฮือนแพหลายเนาะชาวไทยบ่เคยมาจักเทื่อ
เขาจะมานั่งกินอยู่นี่ยามแลงบรรยากาศ
โอ้ คล้ายๆกับแคมป์ของบ้านเฮาแหละ <laughs>
แม่นใครเห็น
แต่ว่าคนคนก็สิหลายกว่าทางฝั่งนั้นเนาะ
ว้าวทุกคน ฮอตฝั่งไทยเลยทุกคนตอนนี้เนาะ
แม่น
เฮาฮอดฝั่งไทยแล้วทุกคน
ถึงจังหวัดมุกดาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ
เดี๋ยวสิพาสาวไทยไปกวดเนาะสาวไทยก็ตื่นเต้นเพราะว่าเกี่ยวกับกวดกับอ่าครั้งแรกเนาะกับสายตากับสิแบบว่า
ดีมาก
หมอก็สิอ่าเวลากวดหมอก็ต้องกวดตาเนาะพี่น้องเกี่ยวเป็นเกี่ยวกับสายตาเนาะก็สิมีความตื่นเต้นหน่อยหนึ่ง
โดย
ขนาดสาวกึมเหมือนนะสาวกึมเกี่ยวกับแบบภายในสาวกึมไปหาหมอความดันจะขึ้น
<laughs> ตื่นเต้น
แม่นตื่นเต้น อ่ะเพราะว่าหมอทำไมหนูไม่ได้เป็นความดันนะหมอวะบ่เป็นคือในใจเอ้า กวดแท็กซี่ถือหาเทแล้วก็ความดันก็ขึ้นบ่ขึ้นในใจบ่แม่นเจ้าอืมเนาะปะใหญ่ก็ได้เป็นในใจ
ตื่นเต้นและความดันขึ้นนะ
เออบ่บ่ความดันขึ้นได้ได้กวดแบบแบบแบบภายในผู้หญิงนะอ้ายเข้าใจบ่
แม่น
เออ
เนาะแล้วก็มาบอกว่าความดันขึ้นความดันขึ้นให้ข้อยกินยาความดันข้อยเมื่อยเด้ข้อยคือบ่เคยเป็นความดันนะว่ะ
แม่น ตอนนี้เราสลับเลนมาเป็นอ่า
แม่น เลนซ้าย
เลนซ้ายทุกคน
เพราะว่าเราอยู่เมืองไทยเราต้องขับซ้ายไปซ้ายมาขวา
อืม สลับกันกับบ้านเฮาเนาะเฮาไปเบิ่งครัวบ้านเฮา
แม่นถ้าบ้าน ถ้าจะไปเบิ่งครัวก็อัญญะแล้วน้องไทยเอ้ย
<laughs>
Welcome to Thailand เดี๋ยวสิไปเจอกันอยู่สะพานนะพี่น้องด่าน สิพาเด็กๆเขาไปจับ เพราะว่าเพิ่นกะเออเพิ่นอาจสิบ่ได้ลงเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเป็น border pass บ่ได้ถ่ายรูปเนาะถ้ามีพาสปอร์ตนี่คือต้องลงไปถ่ายรูป
โดย
อันนี้มีแต่สกึมลงผู้เดียวกับบัตรนี้ และสกึมกะสิลงไปกับบัตรตัวบี้ก็ได้เพราะว่าเพิ่นสิได้จ่ายเงินค่าบัตรค่าเบอร์ โอเคพ่อพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันที่โรงพยาบาลเด้อพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อทุกคน
เฮาก็มาฮอดด่านแล้วเนาะทุกคนเนาะมาฮอดด่านแล้วก็ไปจ้ำอันไปจ้ำโป๊ะอีสังเรียบร้อยเนาะสาวไทยลงไปเมื่อกี้นี้แล้วเพิ่นก็เฮาก็สิบ่ถ่ายเนาะทางลุ่มเนาะสิถ่ายทางเทิงรถเอาเพราะว่าเพิ่นก็ห้ามบ่ให้เฮาถ่ายเนาะบ่ให้ถ่ายรูปถ่ายคลิปอิหยังอะนะอืมตื่นเต้น
แม่น เพิ่น เพิ่นสิ no photo no ใส่แว่นเพิ่นว่านะประมาณนี้
อืม
<laughs> no ใส่แว่นตา
อืม
ห้ามนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวติดตามชมบรรยากาศนำกันต่อไปในคลิปเฮานี้นะพี่น้องเนาะ
โดย บ่สุกก็คือสิเมื่อยๆเนาะ
อืม
เมื่อบ่ได้ว่าตื่นเช้าโพด
ตื่นแต่เช้า
ตื่นเช้าโพดหิวนอนพี่น้อง้
โอ
จะไทยนี่บ่ได้นอนตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้ว ตื่นเต้นเด้ตื่นเต้นแฮงอืม
นอนบ่หลับบ่ อ้ายหลับคักปานหยังอ้าย
อืม
สบาย
ตื่นสวยเลยเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> อ่ะพี่น้องมื้อแล้วก็เฮาสิไปเบิ่งบรรยากาศเนาะตอนต่อไปนำกันเนาะทุกคนเนาะถ่ายไปทีละเล็กละน้อยนะทุกคนเพราะว่าระยะทางเฮามันก็ยังไกลอยู่เนาะยังหลายอย่างอยู่ที่เฮาสิถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนะทุกคนเนาะก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปเนาะอย่าฟ้าวออกแต่คลิปสาวไทยเด้อ
เขาก็ดูถูกบูลลี่คือว่า
เนาะใส่น้ำมันรถแล้วก็เข้าไปเซเว่นนะเพิ่นก็ได้ซื้อ
แต่เขาก็บ่สนใจ
ของกินเนาะเป็นขนมแล้วก็น้ำเนาะ
อืม
แล้วสิเดินทางไปโรงหมออีกหน่อยหนึ่งเนาะเอ้ยเนาะหน่อยหนึ่งก็ฮอดโรงหมอแล้วทุกคน
อืมแม่นไม่อ่อนแม่นประมาณหาที
อืมอืมอืม
คนกระตกตลอดเนาะว่าสิได้แข่งคนเข้าไปในโรงหมอเนาะบัดนี้ <laughs> หาบอลจอดรถแต่ว่าสิยากเนาะ
อืม
เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศเนาะตอนต่อไปเนาะว่าเฮาสิเอ่อ
ยากแน่นอนน้องไทย
เออ บอนจอดรถนี่สิมีหรือบ่เนาะแล้วก็อันไปกวดนี่สิเป็นอะไรนะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิอัปเดตบรรยากาศต่อเนื่องให้ เอฟ ซี เบิ่งนะทุกคนนะไปไปติดตามกันตอนต่อไป
ไอ้ตัวเจ้า
เออไทยข้างนอกก็ได้
ก็สิไปไปเวียนจอดอยู่โรงแรมพู้นแหละอยู่หม้องเก่าพู้นแหละสิเจ้าลงนี้
ตอนนี้เราก็ฮอดโรงหมอแล้วเนาะทุกคนเนาะก็คือโรงหมอหลวงแม่นบ่คือโรงหมอหลวงนะทุกคนหาบ่อนจอดรถอยู่ตอนนี้หายาก
แม่นมอง อืม แม่น
รถหลายคนมาหักษาหลายส่วนหลายกับพี่น้องชาวลาวเฮาเลยเนาะปิ่นมาปิ่นปัวเพิ่นก็อยากมาปิ่นปัวบ่อนดีๆเลยเออหลายรถค่ะพี่น้องผู้เบิ่งคนขนาดฝนตกเด้อนี่ค่ะขนาดฝนตกแห้งๆนี่คนยังหลายส่ำนี้นะแต่เซิ้นสิมื้อปกติเนาะ
แม่น แม่น อืม
ไปนำกันเลยก็ได้ไปดัดงาน
ตึบักใหญ่
ไม่แต่สะไทยถ่ายอยู่นี่ก็ได้ตัวบีบไปก็ข่อยก็ได้ไปจอดรถแวะอัน
อืม
ไปจอดหาข่อยอยู่นี่เด้อ
อืม
ที่
อ่ะโอ้เจ้าสิบ่ได้เปียก
การเดินทางมาฮอดโรงหมอเลือกลวงแล้วเนาะทุกคนเนาะรถหลายหลายพี่น้องเอ้ยเจ้าไทยหั้นบ่เคยมาจักเทื่อเนาะก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจหน่อยหนึ่งรู้สึกมีความตื่นเต้นเนาะตอนนี้เนาะเว้าหยังก็บ่ค่อยถูกแล้วแล้วก็สิมาบอกอ่าสิมากวดให้คักแน่เนาะว่าตาสาวไทยนี่เป็นอิหยังเนาะเฮาก็มาฮอดแล้วแล้วก็บ่ได้ไปเซเว่นดอกให้อ้ายสะลงเพิ่นไปเนาะทุกคนเนาะอ้ายสะลงเพิ่นไป <laughs> สาวไทยก็ซื้อบ่เป็นนะไหลเป็นเงินบาทอิหยังสาวไทยก็ซื้อบ่เป็นเนาะให้อ้ายเพิ่นไปเอาแล้วก็เออฝนตกแรงคือว่าแหละพี่น้องผู้ใดอยู่ทางฝั่งไทยเนาะก็มาหาสาวไทยแหน่เด้อหรือว่าอยากมาเลี้ยงข้าวสาวไทยก็แฮ่งยินดีเนาะทุกคนเนาะเออมาเบิ่งอาการหรือว่ามาเยี่ยมยามสาวไทยเนาะมื้อนี้เฮาสิทีมงานสามคนของเฮาก็สิอยู่ได้แต่สามมื้อเนาะแต่สามมื้อแล้วก็สิค้างคืนอยู่เรือนพี่น้องหนึ่งมื้อนะทุกคนเด้อไปเดี๋ยวเฮาปิดคลิปบ่ปิดคลิป
ยังบ่ว่าไปคลิปแต่ว่าเฮาสิอันนั้นก่อนเพราะทางในโรงหมอเพิ่นเข้าถ่ายบ่ได้พี่น้องเนาะ
หึ เอาหยังก่อน เออเฮาไปถ่ายอยู่ทางในบ่ได้
มีแต่ว่าเฮาสิ กวดอยู่ในแล้ว ออกมาเขาจะสิมาปิดคลิปอีกทีหนึงอัปเดตเบิ่งว่าอาการเป็นจังไดอยู่ในโรงหมอทุกคนเนาะประมาณนั้น
เออ เออโอเค โดย มีแต่ว่าเราอั่นเข้าไปทางในแล้วก็กวดอิหยังเรียบร้อยแล้วจั่งสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะฟังกันว่าสาวไทยหั้นเป็นหยังกันแท้เนาะทุกคนเนาะไปติดตามตอนต่อไปกันเลยนะทุกคน
อืมนี่บรรยากาศของหมอเป็นประมาณนี้ว่ะ รถก็มีแต่ ฝั่งไทยหลายเนาะ
ตอนนี้ก็เราก็มาฮอดเรือนอ่าพี่สะใภ้เนาะทุกคนนะก็คือแบบบ่แม่นเรือนพี่สะใภ้ดอกแต่ว่าเราสิเอิ้นว่าป้าเนาะทุกคนเนาะเอิ้นว่าป้าเรามาฮอดเรือนป้าอยู่ที่กรุงเทพเออบ่แม่นกรุงเทพมุกดาหารเนาะเออสาวไทยตื่นเต้นแรงก็เลยเว้าเนาะ ฝนหากะเซาพี่น้องฝนหากะเซาแลเราเดินทางมานี่แข่งฝนมาว่าซั่นซะ เปียกเนาะเพื่อสิฮอดบ่นั้นบ่นี้สาวไทยก็ลืมหลายอันหลายแนวพี่น้องลืมว่าเครื่องแต่งหน้าตัวเองเนาะถือแต่เครื่องมาสุดเดียวทุกคนแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะ เราสิไปซื้อเอาอยู่รีมาร์ทหรือว่าอ่าอิหยังก็เขาเอิ้นน่ะเซเว่นเนาะ
เซเว่นมีบ่
เออเราก็สิไปซื้อแถวนี้แหละร้านใดก็ได้เนาะ แล้วก็เราตอนแรกนี่เรามีนัดพี่น้องเรามีนัดเนาะเรามีนัดกับหนุ่มไทยนะทุกคนเนาะเราสิไปกินชาบูนำกันเนาะสาวไทยหั้นได้ไปกวดตาแล้วเนาะเว้าพื้นอาการตาของสาวไทยก่อน สาวไทยก็ได้ไปกวดตาเนาะท่านหมอเพิ่นก็บอกว่าบ่ได้เป็นอิหยังร้ายแรงเด้อ มีแต่ว่าอั่นอยากกวดเบาวงเบาหวานก็ให้ไปกวดอยู่เซโนก็ได้เพิ่นว่าเพราะว่าเราเดินทางมาแต่ลาวแล้วเราบ่มีบัตรผ่านแดนแบบโดนๆหั้นนะเรามีแต่บัตรขาวธรรมดาสามมื้อเนาะเราก็สิมาอั่นมาพักอยู่พี้หนึ่งคืนเนาะทุกคนเนาะพักอยู่พี้หนึ่งคืนแล้วก็ตอนแลงนี่เราก็มีนัดคือว่าหั้นแหละ แล้วก็สุดท้ายนี้สาวไทยก็อยากบอกว่า เอออยากขอบอกขอบใจเนาะสำหรับ เอฟ ซี หั้นนะที่ฝากเงินมาช่วยสาวไทยเนาะช่วยสาวไทยอยากให้สาวไทยมาปัวตาเนาะสาวไทยได้มารักษาตาก็ญ้อนพี่น้อง เอฟ ซี ใจดีนี่แหละเนาะซึ้งน้ำใจแรงพี่น้องซึ้งน้ำใจแรงที่เพิ่นอ่าเราบ่ได้แม่นพี่น้องป้องปายเพิ่นเพิ่นก็ยังช่วยเราได้ส่ำนี้เนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็ตกแลงแล้วเราก็สิเมืออั่นอาบน้ำอาบในแต่งตัวงามๆเนาะพี่น้องเนาะงามส่ำสาวไทยงามนี่แหละเนาะ <laughs> ก็สิเอาส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้อง อี พี นี้เนาะเรายังสิมี
ขอบคุณขอบคุณชาวกึมแน่ชาวกึมเบาทบี้แน่
เออ โดยเดี๋ยวก็
ที่พามา
สุดท้ายนี้ก็สิขอขอบอกขอบใจทางช่อง YouTube ของสาวกึ่มใจสว่างแล้วก็ช่อง YouTube ของอ่าบ่าวโตบี้เนาะทุกคนเนาะที่เพิ่นเป็นสะพานให้สะพานอกสะพานใจสะพานบุญที่ช่วยให้เราหันมาฮอดจุดนี้ ได้มาหาหมอได้มากวดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อ่าได้ อ่า เอฟ ซี บางคนก็สิน่าน่าสิเห็นเนาะสาวไทยอยู่ในช่องของเพิ่นเพิ่นได้มาถ่ายสาวไทยแต่ว่าสาวไทยหั้นยังบ่ได้บอก เอฟ ซี เนาะแต่ว่ามื้อนี้สาวไทยก็สิบอกเนาะให้ทุกคนน่ะไปติดตามเนาะเบิ่งคลิปสาวไทยแต่ว่าอ่าสาวไทยได้ไปโรงพยาบาลนำเพิ่นแหละเนาะ แล้วก็ขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีของเพิ่นนำเนาะ
อืม
อ่ะสุดท้ายนี้สาวไทยก็ขอลาไปก่อนเด้อมื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะทุกคนเนาะพบกันในอ่า อี พี ต่อไปว่าซั่นซะเรายังสิได้อยู่อ่าประเทศไทยนี่โดนอยู่เนาะ แล้วก็
จากสองสามคลิปบ่
เออจาก สองสาม คลิป อี พี อี พี ต่อไปหั้นนะเนาะสำหรับคลิปนี้สาวไทยก็ขอลาไปก่อนเด้อมื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อทุกคนเนาะ บ๊ายบายสบายดี